แม่ มากินข้าวเร็ว
ตักขอตักไปไว้จังหันมื้ออื่นเช้าแหน่เด้อ จักหน่อย พี่น้อง บ่เห็นหุงเลยตอนขากิน <laughs> อ้าว ส่ำนี้ก็พอแล้ว ได้เป็นโตหนึ่งก็พอ บ่ได้เอาหลายดอก อ่ะ พอแล้ว อ่ะ ไปใส่ตู้
สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดต้มยำครับผม ต้มยำน้ำข้นนะครับ นี่สู่แม่กินครับผม เอาแม่
นี่ก็บ่ค่อยหิวข้าว
มือ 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 เอาไป
เอาน้ำมันมาหลายๆ
น้ำหลายๆ บ่ เห็ดหอมมันเหลือก็เลยใส่เห็ดหอมแทน นี่ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันครับผม
กินมาเด้อ ข้อยบ่หิว ข้อยสิกินก่อนหมู่เลย
บ่หิว เพิ่นกินก่อนเนาะ เพิ่นลักกินข้าวก่อน เพิ่นบ่ได้เด้
หิวเลยตอน
ตอนนี้ได้หิวบ่
มันน้ำหอมไงเนาะ
เอานี่ ราดเลย ให้น้ำมันหลายๆ เวลากินมันสิได้ผสมกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตอนปลา คือบ่มีปลาหมึก
เอามารับน้ำ เอามา
แม่ก็ได้น้ำเต็มถ้วยเลย แม่ก็ได้น้ำเต็มถ้วยเลยเด้นั่น พี่น้อง เบิ่ง ฮ้อนๆ
อมนุ่มพร้อม
แซ่บเสย อยากได้บรรยากาศแบบกินในหม้อดิน จังหยินเนี่ยนี่
มาเสียงหน่อย
ไหนวะแม่ ใส่เห็ดหอมมันบ่ค่อยเข้าปานใด เสียดายมัน เลยเอามาใส่ ปกติเขาต้องใส่บกหมูเห็ดเฟืองเนี่ย เข็มไปแนวนั้น
เครื่องหนังก็บ่ได้
กลืนได้บ่
ยังตัวน้อยยังก็เจ็บ ตักเรื่องบ่ล่ะ
บวมอ่ะ
บวมอยู่บ่
กินเบิดบ่
บ่เบิดเลยหนัง <laughs> คุ้มตัวอยู่นี่ล่ะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
บรรยากาศหลังบ้าน เขียดฮ้องหลาย
เขียดบ่พริก คักเลย สุดยอด
แนมบ่เห็นนะ
เห็นอยู่
เห็นอยู่ก็กินเนาะ แซ่บเด้พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย เขามันกินหมดเลยล่ะ
แซ่บ
บ่อยาก หัวดุดีๆ นะ
ส่งมาพี่ เดี๋ยวมา กินตัวกับตักมา แต่ว่าให้เขากินถ้วยพุ่นเลยเนาะ แซ่บ สุดยอด แม่เพิ่นกินข้าวก่อน
กินไปรอบนึงแล้ว ไป 6 โมง
มันเลยบ่ค่อยหิว แซ่บ ซดน้ำอีกถ้วยหนึ่งพอ
เดี๋ยวเขาอยู่หุ่นก็มี เดี๋ยวเอาเขามากินให้หมดล่ะ
บ่ เดี๋ยวค่อยกิน แต่เขาเหลือไว้
ไปกินหลังสิ
น้ำมันแซ่บเนาะ แฮงซดแฮงแซ่บ อิ่มเรียบร้อยครับผมพี่น้องเบิดจ่อย
อิ่มแล้วพี่น้อง ลาเลยจ้ะ
อ่ะ ผู้ใดฮักผู้ใดชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ มื้อนี้พาแม่กินต้มยำครับผม ต้มยำปลาหมึกน้ำข้นครับผม ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อันนี้เฮ็ดเองเลยนี่ครับ
เฮ็ดเองแต่ต้มหม้อดินจังบ่ได้เฮ็ด <laughs> หม้อดินซื้อ
ไปลุก
สิมาว่าเฮ็ดเองอยู่
ปั่นบ่เป็นเนาะ
เอาแล้วมาว่าเฮ็ดเอง
เออ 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 โดดดีเด้งแล้วแม่